ห้า เหตุผลที่ทำให้ TikTok น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะบอกนะว่า ห้า เหตุผลนั้นนะมันคืออะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้เด็ดๆแบบนี้มาฟังจ้า ข้อที่หนึ่งนะคะ ความน่าสนใจของ TikTok ก็คือไม่เหมือนแพลตฟอร์มอื่น อย่างไรล่ะคะ ก็คือแม้ว่าวันนี้เราเปิดช่องมาจะไม่มีผู้ติดตามเลยเนี่ย TikTok ก็จะนำส่งคลิปของเราเนี่ยให้คนดูถึง หนึ่งพัน คนทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะลงคลิปในวันที่เราอ่ะเปิดช่องมาหรือเปล่า ถ้าเราไม่ลงนั่นแปลว่าเราเสียโอกาสเลยนะคะ พูดง่ายๆก็คือ TikTok ส่งคลิปของเราให้คนที่ไม่รู้จักเราไม่ได้ติดตามเราอ่ะดูอย่างเสมออยู่ที่ Feed for You นั่นเอง ในขณะที่แพลตฟอร์มอื่นก็คือส่งคลิปหรือส่งคอนเทนต์ของเราเนี่ยให้กับผู้ติดตามดูเท่านั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเติบโตบน TikTok มันมีมากกว่าอยู่แล้วค่ะ ข้อที่สอง TikTok อยู่ในอันดับของแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ผู้คนทำการตลาดง่ายๆ ไม่ว่าจะอกหักจากแพลตฟอร์มไหนมา มาทำที่นี่ ถ้าทำการตลาดที่อื่น แพลตฟอร์มอื่นมันยุ่งยาก ให้มาทำที่แพลตฟอร์มเรา คือเขาวางกลยุทธ์ไว้แบบนี้เลยค่ะว่าถ้าที่อื่นยากก็มาหาฉันสิ มาหา TikTok สิ ซึ่งเน้นง่ายสดใหม่ และเข้าถึงผู้คนได้ง่ายกว่าในแพลตฟอร์มอื่นๆแบบนี้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ยุคทองจะทำให้คนในแพลตฟอร์มรวย ยังไงล่ะ ก็การที่เราจะมาทำการตลาดบน TikTok ค่ะ วันนี้แม้เราไม่ได้ใช้เงินเลย เราก็สามารถมีรายได้จากการที่เราเนี่ยลงคลิปไลฟ์สดหรือยิงแอดทำการตลาดบน TikTok โดยแบบใช้กลยุทธ์ที่ศูนย์บาทยังทำได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อต้นทุนมันถูกขนาดนี้โอกาสที่เราอ่ะจะได้กำไรหรือค่าตอบแทนและต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นยุคทองที่จะรวยได้จ้ะ ข้อที่สี่ค่ะ TikTok ยังเป็นมิตรกับโซเชียลมีเดียอื่นๆ เช่น Messenger เพจ Facebook Instagram เว็บไซต์ และ ไลน์ โอ เอ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหญ่และเป็นศูนย์รวมคนที่เหมาะกับการปิดการขายสินค้านั่นเองค่ะ ปัจจุบันคอนเทนต์ใน TikTok มีหลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่ว่าจะมีการเต้นอย่างเดียว ไม่ใช่แบบเก่าแล้วนะคะ เพื่อให้ผู้คนนะคะมาสร้างตัวเองให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน เรียกว่าให้เราเนี่ยเน้นทำคอนเทนต์ที่สดใหม่ แล้วก็มีประโยชน์แบบนี้ค่ะ TikTok อ่ะดันมากๆ ต่อให้วันนี้เราอ่ะไม่ได้เป็นผู้ที่มีคนรู้จัก และอนาคตคุณก็จะมีคนรู้จักได้ง่ายๆเช่นเดียวกัน ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีอีกเช่นเคยนะ แล้วก็ตรงคอมเมนต์สามารถส่งของขวัญแทนคำขอบคุณได้แล้ว ใครส่งมาก็ขอบคุณล่วงหน้าเลย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าทำไมวันนี้ TikTok จึงน่าสนใจในทุกๆคนที่มีมือถือ เพราะเข้าถึงง่าย แล้วก็เข้าใจคน ก็เลยได้ใจคนไงคะ